สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GTfamily นะครับ อีกไม่ถึงเดือนแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่กระแสร้อนแรงที่สุดในตอนนี้กำลังจะเปิดแบรนด์และเปิดราคารถยนต์ สอง รุ่นในงาน Motor Expo นะครับ คลิปนี้แอดจะพาไปทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าสุดหรูทรงซีดานที่จะมาทรมานใจรถน้ำมันหลายๆค่ายอย่างแน่นอนนะครับ กับ สิบ อย่างที่ควรรู้ก่อนซื้อ ChangAn Deepal SL ศูนย์ สาม ไปติดตามกันเลยนะครับ แต่ก่อนการรับชมยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราอย่างแน่นอนนะครับผม ลำดับที่ หนึ่ง ดีไซน์ภายนอกหล่อล้ำสุดๆ สำหรับ SL ศูนย์ สาม นะครับ ดีไซน์ภายนอกก็จะออกแบบมาในแนวแบบว่ามีเส้นสายที่เฉียบคมชัดเจนนะครับ มีไปในแนวทรงแบบว่าเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ ก็ดูโดยรวมนะครับ ตัวรถก็จะถูกออกแบบมาสไตล์เดียวกับรถทรงยุโรปนะครับ ดูผ่านๆก็จะมีกลิ่นอายของ Lamborghini อยู่นิดๆนะครับ จุดเด่นหลักๆก็เห็นจะเป็นไฟหน้าที่มีลักษณะขนาดเล็กเรียวคม มีไฟ แอล อี ดี ด้านในนะครับ เป็นเม็ดๆสามเม็ดนะครับ แลดูทันสมัยนะครับ ผสมผสานกับความล้ำของไฟ แอล อี ดี Matrix นะครับ อยู่ตรงกันชนหน้า ที่สามารถแปลเป็นตัวอักษรได้ดั่งใจเราต้องการเลยนะครับ ลำดับที่ สอง ดีไซน์ภายในสุดหรู สำหรับ SL ศูนย์ สาม นะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยมาในแนวแบบอย่างหล่อเลยนะครับ มีความดูเรียบๆนะครับ แต่ว่าผสมผสานกับความหรูหราดูล้ำสมัยนะครับ ดูรวมๆแล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามลงตัวเลยนะครับอีกอย่างรถรุ่นนี้มีสีตกแต่งภายในแบบสีแดงดำด้วยนะครับ เป็นดำแบบแนวเลือดหมูเลือดหมูนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ ส่วนตัวแอดชอบมากเลยนะครับ จุดนี้ ไม่รู้เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับ ยังไงเม้นต์มาบอกหน่อย รุ่นนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ D-shape นะครับ ตรง ซี พี เอ็ม ด้านหน้ามีไฟ Ambient Light สุดล้ำนะครับ ดูดีมากๆ ยิ่งถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ใครเปิดไฟ Ambient Light ขับพาสาวไปเที่ยวนะครับ คงโรแมนติกน่าดูเลยทีเดียว ส่วนผ้าหลังคามีให้เลือกสองสีนะครับ ทั้งสีเบจและสีดำนะครับโดยเฉพาะสีดำเนี่ยสามารถเพิ่มความหล่อความสปอร์ตได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆ สำหรับคอนโซลกลางมาในแนวสไตล์แบบเรียบๆแต่ดูดี ด้านบนนะครับจะมีพื้นที่โล่งๆค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถวางแขนพักได้สองคนแบบสบายๆเลยนะครับ จุดนี้สุดยอดไปเลยทีเดียว เรียบหรูและใช้งานได้จริง ลำดับที่ สาม ขนาดตัวถังขนาดใหญ่ไซส์ D segment สำหรับ SL ศูนย์ สาม นะครับ มีขนาดมิติตัวถังยาว สี่จุดแปดสอง กว้าง หนึ่งจุดเก้า สูง หนึ่งจุ จุดสี่แปด ระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้า เมตรนะครับ เทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ขนาดมิติตัวถังก็จะเท่ากับ บี วาย ดี Seal นะครับ หรือว่าไล่ๆกับพวก Toyota Camry แล้วก็ Honda Accord นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ลำดับที่ สี่ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ขุมพลังจัดเต็มตั้งแต่รุ่น Standard มากันที่ขุมพลังนะครับ รุ่น Standard มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ห้าจุดเก้า วินาที top speed ทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอีกรุ่น แอดขอเรียกรุ่น Extended Range นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาดเล็กลงนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับ กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ช้าลงนะครับอยู่ที่ หกจุดเก้า วินาที และ top speed นะครับทำได้เท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถรุ่นนี้นะ รุ่น Standard นะครับ มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางวิ่งที่ทำได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับ ส่วนอีกรุ่นรุ่น Extended Range ครับ ขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่งที่ทำได้นะครับ อื้อหือ เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไกลสุดๆเป็นเลย ส่วนตัวแอชเชื่อว่าถ้ามาในสเปคนี้นะครับ รุ่น Extended Range น่าจะขายดีนะครับในประเทศไทย เพราะว่ามีระยะทางที่วิ่งค่อนข้างจะไกลมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะแลกมากับสเปคของ Performance ที่จะ drop ลงนิดหนึ่งนะครับผม ลำดับที่ หก ออปชั่นโหดๆ เหมือนโกรธรถญี่ปุ่น รถรุ่นนี้มาพร้อมกับ Panoramic Glass Roof นะครับ บานใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วย มีระบบระบายอากาศด้วยนะครับ มี Wireless Charger มีระบบฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดปิดแบบ One Touch ได้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นแบบ Paddle Shift นะครับ อยู่ตรงข้างพวงมาลัย กระจกประตูเป็นแบบ Frameless สุดหรู ส่วนมือเปิดนะครับเป็นแบบซ่อนแนบไปกับตัวรถล้ำตามสมัยนิยมนะครับ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สามสิบสี่ จุด มี LiDAR Sensor โฟร์ ดี หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Pilot ด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ และสุดท้ายนะครับ ไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารถึง หกสิบสี่ สีกันเลยทีเดียว สำหรับ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ มีสีตัวถังภายนอกให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ บอกเลยว่าแจ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ ได้แก่สีเขียว สีน้ำเงินเข้ม สีดำ สีเทา และก็สีขาวนะครับ ส่วนสีตกแต่งภายในก็ไม่แพ้กันนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ มีเลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ได้แก่สีดำล้วน สีแดงดำ โทนสีดำขาว และโทนสีดำไข่ไก่นะครับ มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าสเปคไทยเนี่ยเขาจะนำเข้ามาแบบกี่สีนะครับสำหรับสีตกแต่งภายใน ใครชอบสีไหนก็เล็งๆไว้ก่อนได้เลยนะครับผม ลำดับที่ เจ็ด ยอดขายที่ประเทศจีนแรงต่อเนื่องเป็นปีๆไม่มีตกนะครับ สำหรับ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ เป็นโมเดลที่ทำการเปิดตัวและเปิดขายมาตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถึงตอนนี้ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้ แต่ว่าในเชิงของยอดขายที่ประเทศจีนเนี่ยไม่ได้ตกลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีความสม่ำเสมอมาเรื่อยๆนะครับ ณ เดือน เจ็ด เดือน แปด ปีนี้นะครับ ยอดขายก็ยังคงดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ต่อเดือนเลยทีเดียว ถือว่ายังคงได้รับความนิยมนะครับ ถึงแม้ว่าจะผลิตมาแล้วปีกว่าๆนั่นเองนะครับ แปด เป็นรถที่ Go Inter อย่างที่ทราบๆกันนะครับว่าแบรนด์ Deepal นะครับเป็นแบรนด์จีนก็จริงแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาเน้นทำตลาดในกลุ่มประเทศยุโรปนะครับ ก็ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับก็มีไปขายอยู่ที่ทั้งฝรั่งเศสเยอรมันและอิตาลีเป็นต้นนะครับแถมไม่หนำซ้ำนะครับทางChangAnยังได้จัดตั้ง Global Designer Center นะครับอยู่ที่เมืองตูรินของประเทศอิตาลีด้วยนะครับ ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับรถแบรนด์นี้ มาถึงลำดับที่ เก้า ราคาสุดเร้าใจ รถรุ่นนี้นะครับ เอส แอล ศูนย์ สาม ที่ประเทศจีนนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า แสนบาทนะครับไปจนถึงรุ่นท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท ส่วนราคาในประเทศไทยนะครับจริงๆยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็มีหลายสื่อคาดคาดการเอาไว้นะครับว่าจะอยู่ราวๆตัวเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ไปจนถึงตัวท็อปที่เพชรบุรีอีสานนะครับมีอยู่ที่โคราชและขอนแก่นนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนนี้ที่มีขึ้นมานะครับก็จะเป็นเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะครับ คิดว่าต่อๆไปเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ มาถึงช่วงสรุปนะครับแอดขอสรุปสั้นๆสำหรับ เอส แอล ศูนย์ สาม ดีไซน์ภายนอกมาในแนวแบบหล่อล้ำทรงยุโรปนะครับค่อนข้างจะสวยงามกันเลยทีเดียว ส่วนภายในนะครับสวยเรียบหรูดูดีมีความสปอร์ต ออปชั่นล้ำๆระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือคนขับจัดเต็มนะครับระบบขับเคลื่อนเป็นแบบล้อหลังมาพร้อมกับขุมพลังที่ค่อนข้างจะจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับ บี วาย ดี Seal รุ่นมอเตอร์เดี่ยวกันเลยทีเดียว แบตเตอรี่ให้มาเป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าที่ไทยจะเป็น แอล เอฟ พี หรือเปล่านะครับแต่ขนาดและระยะทางการวิ่งเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มจุกๆไปเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้จากรุ่นท็อปเนี่ยวิ่งไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านราคาก็ดีมากนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะครับ แต่ว่าถ้าChangAnไม่ตั้งราคาตามนี้หรือว่าแพงอันนี้ก็ตัวใครตัวมันกันเลยทีเดียวนะครับผม บริการหลังการขายนะครับถือว่าพร้อมมากนะครับสำหรับความเป็นรถแบรนด์ใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับมีการเตรียมการที่ชัดเจนนะครับค่อนข้างเป็นระบบกันเลยทีเดียว ทางด้านการโปรโมทก็มีการทำตลาดทำการโปรโมทอย่างชัดเจนจริงจังมีการทดสอบวิ่งในประเทศไทยด้วยนะครับหลายๆคนคงได้เห็นแล้วนะครับตัวจริงของรถทั้งสองรุ่นนะครับส่วนเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยนะครับก็ค่อนข้างจะมีความคืบหน้าชัดเจนเป็นระบบนะครับโดยที่มีการประกาศออกสื่ออย่างชัดเจนนะครับจะเริ่มสร้างโรงงานนะครับในช่วงของปีหน้านี้เองนะครับผมสุดท้ายโดยรวมรถรุ่นนี้ก็น่าใช้จริงๆนะครับสำหรับ เอส แอล ศูนย์ สาม ใครที่ชอบซีดานล้ำๆนะครับทรงแบบเท่ๆหล่อๆนะครับก็จัดไปเลยนะครับอันนี้แอดขอแนะนำนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GTfamily คลิปนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับเป็นความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ฝากแชร์ความคิดเห็นกันมาหน่อยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม สวยไหมชอบหรือเปล่า ชอบหรือไม่ชอบจุดไหน ราคาดีหรือไม่นะครับ ราคาประมาณนี้จะซื้อหรือเปล่านะครับ ยังมาเม้นต์มาบอกหน่อยนะครับ แอดรออ่านอยู่ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผม ก่อนจากการหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ